สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ กับช่องบ่าวพัดคนเดิม บ่าวพัดพารวย พี่น้องครับผมเนาะ เอากับของแอดมินพัดนี่แหละครับผมเนาะ พี่น้องครับผม เอาพี่น้องครับผม สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีแนวทางหวยซองแม่นๆ อีกชุดหนึ่ง เอามาฝากพี่น้องไว้ไปพิจารณาไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะ กับแนวทางของหวยซองเลขเฉียบขาดพี่น้องครับผมเนาะ กับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 พี่น้องครับผมเนาะ เอาก่อนที่จะไปรับชมของงวดวันที่ 1 พี่น้องมาเบิ่งงวดสถิติย้อนหลังของงวดที่ผ่านมากันนะครับผมเนาะ งวดวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาเห็นบ่พี่น้องครับผมเนาะ เอาพี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะยังบ่เห็น ยังบ่เคยติดตามผมนะครับผมเนาะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับผมเนาะ ที่เข้ามาติดตามผมใหม่ เอาเข้ามาเบิ่งติดตามรับชมกันนะครับผมเนาะ กับแนวทางของผมครับผม สำหรับท่านใดที่เคยติดตามผมอยู่แล้วก็คงจะรู้จักกันดีนะครับผมเนาะ กับแนวทางในชุดนี้ผมก็มาลงให้อยู่เรื่อยๆครับผมเนาะ แต่ก่อนเฮ็ดคลิปสั้นให้นะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้ก็มาเฮ็ดคลิปยาวแล้ว เพราะว่าคลิปสั้นลงบ่ได้เนาะครับผมเนาะ ทำทุกวิถีทางนะครับผมเนาะ เฮ็ดทุกอย่างเพื่อที่จะลงข้อมูลให้พี่น้องเฮาเอาไว้เบิ่งกันพี่น้องครับผมเนาะ เฮ็ดทุกอย่างทุกแนวนะครับผม สลับสับเปลี่ยนสับไปสับมา อย่าลืมนะพี่น้องฝากติดตามเพจไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ สองเพจนะครับผมเนาะ พัดพารวยนะครับผมเนาะ กับบ่าวพัดคนเดิมนะครับผม สองเพจนะครับผมเนาะ เพจสำรองพี่น้องครับผม เฮ็ดเพื่อไว้พี่น้อง เกิดเพจนี่มันขัดข้องไปพี่น้องเนาะ เอาก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะ เข้าไปกดติดตามไว้นะครับผมเนาะ เอาพี่น้องครับผม นี่มาเบิ่งเอางวดที่ผ่านมา สถิติงวดที่มันมาล่างตัวเดียว 3 เม็ดเดียวพี่น้องครับผมเนาะ 31 ตรงๆ แข็งๆ กันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ เอาสำหรับงวดนี้มาแล้วพี่น้องครับผม มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางในงวดนี้ครับผม เลขเฉียบขาดเห็นบ่ครับผมเนาะ สรุป VIP หวยซองเลขเฉียบขาดพี่น้องครับผมเนาะ นี่งวดนี้มาแล้วพี่น้องครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผม งวดนี้เด่นบนนะพี่น้องเด้อ งวดนี้เพิ่นให้เด่นบนครับผม เพิ่นให้มางวดละชุดพี่น้องครับผมเนาะ งวดละชุด จะเป็นชุดล่างหรือชุดบนก็แล้วแต่เพิ่นจะให้มานะครับผม แต่ละงวดบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องลองเบิ่งครับผม งวดนี้ให้บนมา 9 ตัวเดียวพี่น้องครับผมเนาะ แต่ว่าพี่น้องเอาไปเล่นล่างก็ได้พี่น้องครับผม บนล่างก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่หวยซอง VIP สรุปเลขเฉียบขาดนะครับผม 1 กรกฎาคม 2567 ครับผมเนาะ เด่น 9 ตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆ ตรงๆ เน้นๆ พี่น้องครับผมเนาะ จับคู่ให้สามหางแข็งๆ พี่น้องครับผม 92 93 97 สามตัวสองชุดนะครับผมเนาะ พี่น้องครับผม 192 097 พี่น้องครับผมเนาะ เด่นมาก 9 งวดนี้พี่น้องเอ้ย หลายสำนักก็มา 9 หลายสำนักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นบ่ครับผม พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ ผมมาลงให้แนวทางหลายๆ สำนักนะครับผมเนาะ หวยซองหลายๆ สำนักจะมี 9 เด้อพี่น้องเด้อ 9 หลายขนาดครับผม 95 97 92 จังซี่นะครับผม พี่น้องครับผม เอาตามนี้พี่น้องครับผม แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกัน ผู้ใดมักก็ลองเอาไปเป็นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดมัก 9 ก็จัดไปงวดนี้พี่น้องครับผมเนาะ ถ้ามา 9 นี่ก็ปังกันทุกผู้ทุกคนครับผม ถ้ามา 9 เนาะงวดนี้เนาะ หมานกันหลายคนอยู่ครับผมเนาะ เข้ากันเกือบหลายสำนักพุ้นล่ะครับผมเนาะ เอาสรุปย้ำอีกเทื่อนึงครับผม หวยซองเลขเฉียบขาด 1 กรกฎาคม 2567 เด่นบน 9 ตัวเดียวครับผมเนาะ 9 เม็ดเดียวตัวเดียว จับคู่ 2 ตัว มีดังต่อไปนี้ครับผม 92 93 97 นะครับ กับชุด 3 ตัว 192 097 นะครับผม สำหรับในงวดนี้เด้อพี่น้อง 1 กรกฎาคม อย่าลืมพี่น้องครับผมเนาะ เอาตามนี้พี่น้องมักจังใดก็เอาไปจัดกันนะครับผมเนาะ บ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ทุกตัวเลขทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุด ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ให้พี่น้องพิจารณาเอาหลายๆ นะครับผมเนาะ เอาเงินทองของหายาก แต่ว่าเรื่องตัวเลขเรื่องแนวทางนี่มันก็เป็นความหวังของพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนี้พี่น้องครับผม ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำได้ครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม กดหัวใจด้วยพี่น้องเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป ให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนนะครับผม รวยๆ มันๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม